สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชม นะครับ วันนี้นะครับพามาศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เป็นเอกลักษณ์เป็นพื้นถิ่น เป็นตำนาน หรือเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานของที่เรียกว่าเมืองพิจิตรตรงนี้อยู่ที่วัดหลวงนะครับ อยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหานพหรือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิสุทธิปัญญาภิวัฒน์เจ้าวาดวัดหลวง และพระเดชพระคุณพระอาจารย์โตแห่งวัดบุญรางนะครับ ซึ่งพระอาจารย์ทั้งสองรูปนี้นะครับเป็นผู้ที่ศึกษาทางประวัติศาสตร์ในประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมาอย่างยาวนานนะครับ วันนี้ได้รับความเมตตาอย่างยิ่งจากพระอาจารย์ทั้งสองรูปนะครับ ได้ กรุณามาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประเพณีที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานคือประเพณีแจงนะครับ หลายท่านคงสงสัยว่า คำว่าแจงหรือประเพณีแจงนั้นเป็นมาอย่างไรก็ กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระอาจารย์ทั้งสองรูปช่วยกรุณาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงครับ ครับ
งานศพนี่เราก็จะมีการก็เหมือนชาวไทยโดยทั่วไปแต่วันสุดท้ายเนี่ย พื้นถิ่นโพทะเลบึงนารางเรียกว่าการทำแจง
ครับ
การทำแจงเนี่ย สมัยก่อนจะทำในวันตรุษใช่ไหมพ่อตรุษสงกรานต์
ใช่อันนี้เขาเรียกแจงรวมญาติ
อืม
แจงรวมญาติ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยเพื่อมีความพร้อมมากกว่าก็เลยเรียกว่าแจงสดหรือแจงใหญ่ มีการนิมนต์พระ3รูป
อืม ครับ
เทศนะมามีมหานาค4 รูป
ครับ อืม
นี่คือพื้นฐานแล้วก็พระอันดับอย่างน้อยเท่าไหร่ครับ
25
25มากสุดเท่าอายุ
มหานาคนี่คือนั่งธรรมะสี่
ไม่นั่ง
หรือว่านั่งรวมเลยครับ
พระที่เทศ3องค์ก็จะอยู่บนธรรมาสน์ศาลธรรมาสน์
ครับ ครับ
มหานาคก็จะอยู่บนอาสนะสงฆ์หรืออาสน์สงฆ์
เหมือนสวด เขาเรียกอะไรนะ เวลา
ไม่นั่งตรงเหมือนปกติ
ศพจะขึ้นอย่างนั้น
นั่งตรง
เหมือนสวด
เหมือนนั่ง
ไม่
อภิธรรม
ปกติเลย
สวดถ้าโดยเนื้อหาก็คือมหานาคเนี่ยเหมือนเป็นการคอยตรวจสอบว่าพระทั้ง3รูปเนี่ยเทศนาพาทีผิดตกอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ ครับ ผมยังไม่เคยเห็น
เนี่ยเป็นถ้าพูดเทียบในปัจจุบันก็เหมือนนักวิชาการ
อ๋อครับ
เหมือนพูดง่ายๆว่าองค์เทศอ่ะถ้าองค์เทศผิดปุ๊บ4องค์นั้นมีสิทธิ์ค้าน
การว่าไม่
อ๋อ
บอกว่าผิดไม่ถูกต้อง
ถูกต้อง
ครับ
เพราะว่าการทำแจง ย่อมาจากการทำสังคายนาในพระพุทธศาสนา
อืม ครับ
แล้วก็คือ4รูปเนี่ยที่มีที่มาที่ไปก็คือว่า มหานาคทั้ง4รูปมาจากพระผู้เป็นใหญ่หรือพระผู้รู้รัตตัญญูมาจากทิศทั้ง4
ใช่
อ๋อ
ได้พาพระสงฆ์เนี่ยมาร่วมสังฆกรรมในการสังคายนาคือการแจกแจงพระธรรมวินัย
ครับ
3รูปนั้นมีหน้าที่แจกแจง4รูปนี้มีหน้าที่ทวนถ้าผิดก็บอกว่าตรงนี้ผิดประมาณนี้
อ๋อ แล้วมาเกี่ยวกับงานศพ
แล้วพอเดี๋ยวนิดหนึ่ง
เดี๋ยวเล่าให้พ่อฟัง
พอ พอเทศจบพระสงฆ์ก็จะเป็นพระอันดับเขาเรียกมาสวด
ครับ
เป็นภาษาบาลีเพื่อมาทวนกันว่าพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎก เมื่อสามองค์เนี่ยได้เรียกได้ร้อยกรองพระธรรมวินัยแล้วพระมหานาคเป็นผู้นำสี่รูปแล้วก็พระอันดับก็มาสาธยายเพื่อรักษาแบบปฏิบัติไว้
ครับ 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 อืม
เหมือนสังคายนาเรียกว่าจำลอง
ครับแล้วบทที่สวดนี่จะเป็นพระวินัย
ประมาณนี้ เพราะ
พระวินัยพระสูตรพระพิธรรม
รวมอ๋อสามอย่าง
สาม
ใช่เพราะการสังคายนาพระไตรสังคายนานะก็เพื่อ
เลยนะครับ
จัดเป็นหมวดเป็นหมู่
ครับ
หมวดพระวินัยหมวดพระสุตตันตปิฎกหมวดพระอภิธรรมปิฎก
แต่จะทำในช่วงสงกรานต์แล้ว
อันว่า
ใช่ไหมครับ
เดิมเนี่ยเราเรียกว่าแจงแห้ง
ครับ
ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้พร้อมเรื่องเงินอย่างนี้ผ้าไตรไม่ได้หาเราต้องหาผ้าไตรถวายพระหม้อไหถ้วยจานกระมังถังโอ
ครับ ครับ
ถ้วยโถโอชามเสื่อสาดมุ้งหมอน
คือเรียก
ถวายพระที่มา
โอ้ที่มาก็จะต้องเตรียมเยอะขนาดนี้
เยอะไงคือเยอะเราจะต้องเตรียมเยอะแล้วก็มีขันกันเทศคือจตุปัจจัยสบู่แฟบยาสีฟันอะไรข้าวของทุกอย่างเหมือนกับเราเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่
อ๋อ อืม
เป็นการละทิ้งทานที่ใหญ่มากสมัยก่อนก็เลยผ้าไตรก็ต้องใช้อย่างน้อย7ผ้าทอดไม่ใช่น้อยๆ
ใช่
ครับ
ก็เลยบางคนเนี่ยมาสมัยก่อนเนี่ยพ่อแม่ตายก็อยากจะทำแจงให้พ่อแม่ชาวพิจิตรเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่ลุ่มน้ำฝั่งนี้นะก็จะเก็บศพใช่ไหมหลวงพ่อ
ครับ
ใช่
บางครั้ง3 ปี 5 ปีเพื่อรอให้พร้อมสมัยโบราณ
ยังไม่ได้เผา ครับ
จะแบบเหมือนทำงานเก็บเงินเก็บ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 
อืม
ไว้เพื่อ
เพื่อจะ
เพื่อ
เผาพ่อแม่
จัดงาน
ใช่
เพราะมันเป็นการแสดงความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่แล้วถึงจะเอาศพเนี่ยพอวันตรุษ ถ้าบึงอลางบอกวันกุดครับ
กรุดนี่ก็เนี่ยภาษา
วันกุด
แล้วแต่สภาพพื้นที่แล้วแต่ความต่างกันไป
วันกุดไทยเนี่ยเราก็จะไปขุดเอากระดูกพวกนี้นิมนต์พระไปบังสกุล4
เขาจะเรียกว่ากรุด
รูป
ครับ
ขุดเอากระดูกขึ้นมาชำระล้างต้มให้เรียบร้อย
ต้มกระดูกด้วยครับ
ต้มกระดูกเพื่อลูดเอาเนื้อหนังออก
ต้มสิ เพื่อไม่ให้เหม็น
แล้ว เราก็จะมีเหม
เห็นรู้จักเหมไหมรู้จัก
ลักษณะเป็นโกรธ
เหม
เหมไหม
เหมคืออะไรครับ
<laughs> เนี่ย
ลักษณะเหมือนโกรธแต่ใหญ่กว่าโกรธประมาณนี้สูงก็ประมาณนี้แหละรูปร่าง
วัสดุทำจากอะไรครับ
ไม้
ไม้
แล้วก็มีลวดลายลงรักปิดทอง
เหมือน
หรือจะเป็นลายรดน้ำ
โกรธทองใหญ่เลย
เหมือนทองใหญ่คือเหมือนพระราชทานใช่ไหม
เหมือนโกรธเจ้าในวังอะไรประมาณนี้พูด
อ๋อใช่
คล้ายๆ
ง่ายๆเราก็จะเอามาใส่เหม
ครับ
หลังจากใส่เหมเราก็จะแห่ขึ้นจากป่าช้าไปสู่ศาลาการประเรียน
อืม ใช่ ปัจจุบันไม่มีแบบนี้แล้วนะครับ
ไม่มีแล้วตัวนี้ไม่มีแล้ว คราวนี้เราสมัยนั้นก็คืออันนี้หมายถึงทำไม่ได้รวมนะสมมติอยากจะทำเองอยากทำให้พ่อให้แม่เพราะว่าเชื่อว่าการทำแจงเนี่ยมันอานิสงส์มันมาก
อ๋อ ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็จึงนิมนต์พระ
ครับ
มาทำอย่างที่ว่าสมัยก่อนต้องมีสงน้ำด้วย
ถูก
สมัยก่อนจะนิมนต์ทั้ง7รูปลงไปสงน้ำเพื่อให้สะแล้วให้ท่านครองผ้าใหม่ทั้งหมดเพราะเชื่อว่าอานิสงส์ในการถวายผ้าพ่อแม่จะมีเสื้อผ้าไป
ครับ
แล้วข้าวของเครื่องใช้พ่อแม่จะมีครัวมีเรือนไป
ครับ
นั่นเป็น
ครบ
ครบพูดง่ายๆว่าครบ
อืม ครับ
ก็เลยยากที่จะทำในยุคนั้น
ครับ
เพราะว่ามันไม่พร้อมแต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็ย่อลงมา
ใช่
ก็มีสามเหมือนเดิมมีพระเหมือนเดิมแต่เราซื้อผ้าไตรไตรละพันละพันละพัน
ครับ
วางแล้วจากเมื่อก่อนเรามีของแล้วจากนี้ก็เหลือขันลูกเดียวสบู่แฟบยาสีฟัน
ครับ
มันก็ย่อมาอีกอะ
มันก็ย่อลงมา
เอาแบบให้ง่าย
ให้ง่าย
ให้ง่าย
ง่ายในการทำ
แต่ยังคงได้สาระถะอันเดิม
ได้เหมือนเดิมแต่ว่ามันง่ายขึ้นมันประหยัด
อ๋อ
ขึ้นสมัยก่อนเนี่ยเทศเนี่ยถามกันเนี่ยอย่างน้อยบ่ายโมงก็4 โมงเย็นแต่เดี๋ยวนี้ก็ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ไม่มี
ครับ
เพราะว่าย่อพิธีการตรงนั้นลงมา
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้อาจจะมีถ้าเป็นศพนั่น
อืม
ผู้ มีลูกหลานที่เป็นข้าราชการก็จะมีการพระราชทานเพลิง
ครับ
คราวนี้อย่างพูดถึงเรื่องทำแจงคราวนี้ไปพูดถึงแจงแห้งหรือแจงรวมญาติ แจงรวมญาติเมื่อถึงปีเขาไม่ถือว่าไม่ได้ทำแยก
ครับ
ทำรวมกันทั้งหมู่บ้านเลย
ครับ
โยมก็เอามาคนนั้นก็เอากระดูกพ่อกระดูกแม่เขาบอกว่าในป่าช้าในเสียงร้องไห้โฮเลย ในการขุดกระดูกตอนเช้า
เหรอครับ
แล้วก็เอาขึ้นไปรวมกันคือใส่เหมมั่งใส่โกศของใครของมันบ้าง แล้วก็มีการทำแจงสวด3 คืน
ครับ
แล้ววันสุดท้ายก็มีการทำแจงอย่างที่ว่าทำเหมือนกันแต่เขาเรียกว่าแจงกระดูก
รวม
โบราณเขาเรียกว่าแจงกระดูกแจงกระดาษ
เอาไปกอง เอาไปกองรวมกันเลยเหรอครับหรือว่าแต่ว่า
ใช่ใช่
ใส่ภาชนะ
ใส่ภาชนะของ
เอาใส่ภาชนะแต่ของใครของมัน
ใครของมัน
แต่ก็เอาเราไปอยู่ใกล้ๆกัน
ใช่
ไปอยู่ใกล้ๆเหมส่วนเหมอยู่กลางแกเหมเนี่ยก็จะใส่แค่ช
อ๋อ
ใช่
ครับ
ื่อพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเรา
อ๋อแล้วก็ทำ กรรมวิธีหรือว่าการสวดอะไรเหมือนกัน
เหมือนกันหมด
เหมือนกันเหมือนกัน
ครับ
พอถึงเวลาพระทำพิธีแจงเรียบร้อย สวดจนเสร็จเขาก็จะนำชื่อในโกศในเหมเนี่ยเอาลงไปทำพิธีเผาอย่างถูกต้อง
ไปเผาในเมนด้วยไหมฮะ
นี่เรียกว่าการทำแจง
ไม่บางวัดเผานิเมนเลย
ใช่แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะมีการทำปราสาทจำลองเล็กๆ
ครับ
ใช่
แล้วก็เผา
ใช่
ครับ
นี่คือการเรียกว่าทำแจงอย่างชาวพิจิตร
อืม
ไป
ซึ่ง
ต่างจังหวัดบางจังหวัดเขาไม่รู้นะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้
อ๋ออันนี้
เพื่อนอาตมามาจากอยุธยาจากคอนหวันเนี่ยเขาทำอะไรหลวงพี่เขาสวดอะไรหลวงพี่
อ๋อนี่
เพราะเขาไม่มี
ทำไมต้องมีมหานาคสี่
มีที่นี่พิจิตรที่เดียว
ว่าจะมีพิจิตรคอนหวันพิจิตรพิษโลกสุโขทัยกำแพงมีเท่านี้ประมาณนี้ที่
สุโขทัยมี กำแพง
ก็
เห็น
เหมือนกับว่าเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาเหมือนเป็นประเพณีของพิจิตรเลย
ใช่
ในโซนย่านนี้เหนือตอนล่างตรงนี้
ในโซนย่านนี้เหนือตอนล่างตอนนี้
ใช่
ครับ อืม
อุตรดิตถ์เห็นมีพิชัยมีที่อำเภอพิชัย
ครับ
คือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ต้องบอกว่าภาษาใกล้เคียงกัน
ครับ
ต้องเริ่มว่าต้องกลับเอาไปภาษาเดิมก่อนที่อาตมาเคยพูดว่าเรื่องภาษาแล้วเอามาใช้ตรงนี้
ครับ ครับ อืมอ๋อ
อันนี้ก็คือโดยทั่วไป
ถ้าเรื่องนี้มันพูดได้ยาวอ่ะ
ครับ ครับ
ยังมีอะไรอีกเยอะบริบท
ครับ
ในพิธีแจงมันก็มีอะไรอีกหลายๆ
ครับ
เยอะเยอะมาก
อย่าง
ครับนี่ก็เป็น ประเพณีอีกประเพณีหนึ่งที่พิจิตร ปัจจุบันหาได้ดูได้ยากแล้วแต่ว่าวัดบึงนารางยังมีอยู่
มีวัดหลวงนี่ก็มี
นะครับวัดหลวงยังมีอยู่นะครับท่านใด
เห็นบ่อยที่สุดก็ของวัดเรามั้ง
เข้าใจ
อยากมาชมอะไรก็ในช่วงสงกรานต์ ก็ลองมาชมนะครับแต่ว่าในทั่วไปบางวัดอาจจะไม่มีแล้วนะครับก็
ได้
ก็ฝากนะครับเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของคนพิจิตรเป็นของคนพื้นถิ่นตรงนี้นะครับ ท่านใดที่จะศึกษานะครับ
ศึกษา
ก็ลองมาที่นี่นะครับ ในโซนนี้ยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับ ก็ฝากกดติดตาม